สวัสดีครับเพื่อนๆทางด้านเฟซทางด้านไลน์นะครับวันนี้ช่างตัดผมพาเพื่อนมาซ่อมเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้เรามาการแบบง่ายๆนะครับเป็นเครื่องปั่น เครื่องปั่นผลไม้นะครับแล้วก็ปั่นน้ำแข็งได้นะครับอันนี้ปั่นเครื่อง อันนี้ราคาค่อนข้างดีนะครับสูง ของชาร์ปนะครับเนี่ย ครับเป็น ยี่ห้อดีอยู่นะครับ ไม่ทราบว่า ลูกค้าแจ้งมายังไงนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมาเสียบปลั๊กดูนะครับเพราะว่าตัวนี้ลูกค้ามาฝากไว้ ขั้นตอนแรกเรา จะสังเกตว่าเดือยมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับเดือยมัน เราจะเอาอะไรก็ได้นะครับจิ้มตรงนี้นะครับเพื่อดูว่า มันหมุนหรือเปล่านะครับ แต่เราต้อง เร่งมาที่เบอร์1หรือเบอร์2ก็ได้นะครับตัวนี้เป็นตัวเร่งนะครับเราก็เสียบปลั๊กก่อนอันดับแรก เสียบปลั๊กเสร็จ นี่ผมเร่งมาที่เบอร์ปิดไว้ก่อนเบอร์1นะครับ กดตรงนี้นะครับกดตรงนี้ครับมันเป็นแย่งอยู่นะครับ
ทำความสะอาดเลย เนี่ย
กดลงไปแรงๆเลยครับ
ค่ะเฮ็ด
เงียบครับผม เราลองมา reset ตรงนี้ครับตรงนี้มีปุ่ม reset ก็คือ หลายคนก็ reset อะไรก็ยังไม่รู้นะครับ
เทศกีตาออกเรื่องขี้เดียจ
นี่ครับตรงนี้
เร็ว
ปุ่มเล็กตรงนี้
เทศกีตา
นะครับตรงนี้นะกดลงไปครับ กดลงไป ลองมากดตรงนี้ใหม่นะครับ ก็
ตาออกทางนาตาไว้
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่คืออาการของเครื่องที่น้ำมันเข้าแล้วครับ เสร็จแล้วครับผม ครับหมุนก็ใช้ได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับอาการของเครื่องไม่ติดนะครับก็คือเวลาเราเปิด มันไม่ติดนะครับเราถอดปลั๊กก่อน ถ้ามันไม่ติดนะครับ อันดับแรกเราเช็คดูสายไม่ขาดไม่อะไรนะครับเรา มา reset ที่ ตูดเครื่องก่อนนะครับ บางทีเครื่องมันไม่เสียนะครับมันไม่เสียเนาะ นะครับ อยากให้ดูชัดๆนะครับนี่ มันจะเป็นปุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับนี่เรากดปึ๊กลงไปนะครับกดลงไปนี่ มันอยู่ใต้ฐานมันนะครับตัวนี้ นี่สังเกตนะครับนี่ครับปุ่มเล็กๆเนี้ยนี่ครับมันคอนแขนได้เราใช้ควงแรกก็ได้ครับกดลงไปแป๊บเดียว นะครับ มันก็จะ ใช้ได้ตามปกตินะครับถ้าเครื่องมันไม่เสียเนาะ เราก็ลองเสียบปลั๊กดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เสียบปลั๊กครับ ระมัดระวังนะครับต้องอย่าเอามือเข้าไปในนี้นะครับเวลาเรา เสียบไฟนะครับอย่าเอามือไปหมุนข้างในนะครับเราต้องถอดปลั๊กก่อนนะครับเราถึงเอามือล้วงเข้าไปได้นะครับเดี๋ยวมันปั่นโดนมือนะครับ ครับอย่าลองนานนะครับเดี๋ยวมอเตอร์ไหม้นะเพราะว่า มันไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลย โอเค ครับผมสำหรับเครื่องนี้ก็เป็นของชาร์ปนะครับก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับใช้เวลา1 นาทีนะครับในการซ่อมเครื่องนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการซ่อมนะครับเพราะว่าไม่ใช่ <laughs> ถือว่าเป็นการซ่อมนะครับถือว่าเป็นการ จับจุดเสียนะครับมาให้เพื่อนได้ดูกันนะครับก็ ส่งลูกค้าได้นะครับ ถ้า ช่างใจดีหน่อยก็บอกว่าเอาสัก50 บาทครับแต่ถ้าว่า นั้นหน่อยก็100 กว่าบาทนะครับ ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็อาการเสียนะครับก็ เอาถุงมาด้วยครับใส่ถุงเลยเดี๋ยวลูกค้าก็มาเอาของไปแล้วครับผม ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องเกษตรอีสานนะครับแล้วก็กดติดตามไว้ตั้งหลายหมื่นคนนะครับผมก็ไม่คิดว่าช่องผมจะมีคนติดตามเยอะขนาดนี้นะครับผมแค่ขอหลักพันตัวนี้ ได้หลักหลายหมื่นแล้วครับก็ขอบคุณมากครับที่ให้ความไว้วางใจช่างตัดผมในการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ จุดเล็กจุดน้อยถ้าเราไม่รู้ก็คือยากนะครับแต่ถ้าเรารู้แล้วมันง่ายเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากกดติดตามช่างตัดผมก็กดกระดิ่ง กดคำว่าติดตามด้านล่างขวามือนะครับขวามือเราทางนี้เนาะ กดติดตามไว้นะครับเรากดอีกทีหนึ่งเป็นรูปกระดิ่งนะครับหนึ่งอย่างไว้ข้างๆเวลาผมลงคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆจะได้ รับชม คลิปดีๆและมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ผมรู้อะไรผมก็จะบอกนะครับถ้าผมไม่รู้ผมก็ผ่านนะครับ ก็มีให้เรียนรู้กันเยอะใน YouTube นะครับ คลิปหน้ามีอะไรดีจะนำมาฝากอีก มีอะไรทีเด็ดจะนำมาฝากอีกขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ